โรงเรียนวัดเจริญบุญ มีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีเป็นพี่เลี้ยง ตามโครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษา และการพัฒนาท้องถิ่น ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภายใต้โครงการโรงเรียนไร้พิษ เกษตรอินทรีย์วิถีเจริญบุญ โดยมีกิจกรรมเลี้ยงไส้เดือนเพื่อทำปุ๋ยไส้เดือน ได้พัฒนาครูให้มีแนวทางการสร้างความคิดนอกกรอบ สู่การคิดเชิงนวัตกรรม ห้า ไอ มาพัฒนากระบวนการสอนทักษะอาชีพ เน้นให้มีกิจกรรม บูรณาการแบบ Active Learning ให้นักเรียนและครูได้ทำกิจกรรมที่มีการลงมือปฏิบัติได้ด้วยตนเองอย่างมีขั้นตอน และมีการพัฒนาอย่างมีแบบแผน จัดการการเรียนรู้ การสร้างความคิดนอกกรอบ สู่การคิดเชิงนวัตกรรม ห้า ไอ จนสามารถสร้างครูนักนวัตกร สู่นักเรียนนักนวัตกร จนเกิดเป็นชุมชนนวัตกรรม
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี เราได้รับโจทย์จากโรงเรียนวัดเจริญบุญให้มาแก้ไขปัญหาเรื่องของการจัดการเรียนการสอน พัฒนาเรื่องของทักษะอาชีพ โดยเริ่มต้นที่การพัฒนาครู ซึ่งครูก็จะมีการพัฒนาเรื่องของแผนการจัดการเรียนการสอนอย่างเป็นขั้นตอนด้วยกระบวนการ ห้า ไอ ผู้เรียนจะสร้างแรงบันดาลใจ สร้างจินตนาการ สร้างความคิดสร้างสรรค์ และสร้างสิ่งประดิษฐ์ จนกระทั่งเกิดการสร้างนวัตกรรม ก่อให้เกิดครูนักนวัตกร และนักเรียนนักนวัตกร และแหล่งเรียนรู้ชุมชน เชิงนวัตกรรม
กระบวนการ ห้า ไอ ประกอบไปด้วย Inspiration แรงบันดาลใจ ก่อนการสอนทักษะอาชีพ การลงมือปฏิบัติด้วยการเปิดคลิปผู้ประสบความสำเร็จต้นแบบอย่างที่โดดเด่น ประโยชน์ที่เกิดขึ้น I Imagination สร้างจินตนาการ ด้วยการปล่อยให้ผู้เรียนได้ทำในสิ่งที่ต้องการจะทำ เช่นการขีดเขียนหรือวาดรูปในสิ่งที่ผู้เรียนอยากจะทำหรือว่าแสดงออก สื่อถึงจินตนาการเชิงบวกของผู้เรียน และค่อยๆพัฒนาจนกลายเป็นความคิดสร้างสรรค์ Ideation การสร้างความคิดสร้างสรรค์ มุ่งเป้าถึงความสำเร็จในสิ่งที่อยากจะทำ เก็บข้อมูลหาความแตกต่าง ข้อดีข้อเสียจุดเด่นจุดแข็ง และเป็นข้อมูลสนับสนุนในสิ่งที่จะทำขึ้นมาใหม่ I Creation คือการสร้างสิ่งที่คิดแล้วลงมือทำจนเกิดเป็นสิ่งใหม่ I Innovation คือการสร้างนวัตกรรมที่เป็นผลผลิตที่เกิดจากการคิดแบบมีขั้นตอน จนสร้างสิ่งใหม่ และนำมาใช้งานได้จริง
โรงเรียนวัดเจริญบุญได้ทำกิจกรรมการเลี้ยงไส้เดือน เพื่อทำปุ๋ยมูลไส้เดือน เมื่อดำเนินการเลี้ยงแล้วเนี่ยปรากฏว่าคุณครูของเราเนี่ยไม่สามารถที่จะจับไส้เดือนได้ เนื่องจากว่ามีความ มันขยะแขยงขออนุญาตใช้คำนี้นะคะ ไม่กล้าที่จะจับ ทางราชมงคลธัญบุรีนะคะก็ได้ส่งทีมพี่เลี้ยงมาอบรมในเรื่องของการจัดทำแผนการเรียนรู้แผน ห้า ไอ นะคะให้กับคุณครู ซึ่งคุณครูที่ เรียนรู้กระบวนการ ห้า ไอ เนี่ยนะคะก็มาเขียนแผนการสอน เช่น แผนวิทยาศาสตร์ แผนการงานอาชีพ แผนคณิตศาสตร์ สังคมศึกษา แล้วก็วิทยาการคำนวณนะคะ ซึ่งใน ห้า ห้ารายวิชาเนี่ยเรามานั่งพูดคุยกันแล้วก็เขียนเป็นแผนเพื่อให้เกิดความรู้และกระบวนการเรียนรู้ อย่างเช่น ในกลุ่มของสาระการงานเนี่ยก็สอนในเรื่องของกระบวนการเลี้ยงไส้เดือนนะคะ วิทยาการคำนวณ จัดทำคลิปวิดีโอ ทำโลโก้นะคะ แล้วก็ในส่วนของวิชาสังคมศึกษา ก็ได้ ในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง คือปลูกพืชนะคะ ส่วนในเรื่องของวิชาคณิตศาสตร์ ก็ได้ทำบัญชีรายรับรายจ่าย ฝึกในเรื่องของการ คำนวณต้นทุนกำไร โดยใช้โรงเรือนไส้เดือนเนี่ยนะคะ เป็นสื่อในการเรียนการสอน
ปรึกษาท่านผอท่านผอก็แบบว่าไปปรึกษาต่อก็คือสถาบันพี่เลี้ยงนะครับทางมทรธัญบุรีนะครับซึ่งสถาบันพี่เลี้ยงก็ได้ลงมาเลยนะครับทั้งทีมวิทยากรแล้วก็นำนวัตกรรมทางการศึกษานะครับก็คือการจัดการเรียนการสอนแบบ ห้า ไอ มันเหมือนมัน key success อะแต่ว่าพอเราใช้ ห้า ไอ เข้ามาเนี่ยเด็กจะไม่ได้แค่เรียนในห้องเรียนเด็กจะลงมาสู่การปฏิบัติ เขาก็อยากจะเรียนอะครับเด็กก็อยากจะเรียนทั้งเด็กที่เก่งทั้งเด็กเรียนในห้องเรียนเก่งแล้วก็เรียนไม่เก่งอ่ะเขาก็อยากที่จะแบบลงมือทำเขาสนุกในการที่จะลงมือทำความตั้งใจก็จะอยากจะให้เขาได้เรียนรู้ก็ ไม่แน่ว่าต่อไปเขาอาจจะเป็นเป็นอีกอาชีพหนึ่งนะครับที่เขาอาจจะเป็นทางเลือก ว่าถ้าเขาโตขึ้นไปเขาไม่มีงานทำหรือว่าเขาเงี้ยผมก็คิดว่าการ เลี้ยงไส้เดือนจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่จะทำให้เขาไม่ไม่ถึงทางตัน
ตอนนี้ที่บ้านของของหนูนะคะ แม่หนูได้ทำกระท่อมขายค่ะ แล้วพ่อหนูได้ทำสวน หนูอยากให้แม่เลิกทำกระท่อม แล้วก็มาทำปุ๋ยมูลไส้เดือนกับหนู เพื่อที่จะไปใส่ ของในไร่ของพ่อหนูค่ะ
เมื่อก่อนผมจินตนาการว่าไส้เดือนมีพิษ ผมก็พิสูจน์ว่าไส้เดือนไม่มีพิษครับ ประโยชน์ของมูล ไส้เดือนครับ ผมลองให้แม่ผมเอาไปใช้ครับ แม่ผมเอาไปใส่ต้นมะนาว ต้นมะนาวก็ออกผลดีครับ
พอผมเอาพืชผักผลไม้ไปกิน ผมก็ไม่ต้องกังวลจากสารเคมีครับ
เออมันไม่ใช่สารเคมีมันเป็น ขี้ไส้เดือนเนี่ยมันเป็นอินทรีย์นะคะ มันไม่มีโทษกับร่างกายด้วยเพราะว่ามันราคาถูกแล้วก็ไม่เป็นอันตรายกับร่างกายเราปลูกอะไรก็ได้ผลนะคะแล้วก็ช่วยทำให้เราเนี่ยมีเงินเก็บมากขึ้นนะคะ ไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยเคมีมานะคะเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวเราค่ะ
เออก็ดีเหมือนกันเนาะเราไม่ต้องไปใช้ปุ๋ยเคมี หลานก็จะได้เรียนรู้เผื่อวันหน้าเราอาจจะมีโอกาสนะ ได้ทำโครงการอันนี้เพื่อมาเสริมกับ ค่าใช้จ่ายในบ้านของเราขอขอบคุณโรงเรียนวัดเจริญบุญนะที่นำสิ่งดีๆมาสู่ผู้ปกครอง แล้วก็ขอขอบคุณมทรธัญบุรีที่นำเสนอสิ่งดีๆมาสนับสนุนโรงเรียนวัดเจริญบุญ
ด้วยแรงสนับสนุนในการทำกิจกรรมพัฒนาคุณภาพการศึกษาและการพัฒนาท้องถิ่น ที่สอดคล้องกับโรงเรียนเศรษฐกิจพอเพียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ได้ใส่ใจให้ความช่วยเหลือเชิงวิชาการอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้โรงเรียนวัดเจริญบุญ สามารถส่งเสริมให้เด็กสนุกไปกับการเรียนรู้ ครูได้แนวทางการพัฒนานักเรียนในรูปแบบสร้างความคิดนอกกรอบ ด้วยความคิดเชิงนวัตกรรมแบบ ห้า ไอ ในรูปแบบของ Active Learning สู่การพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืนตามหลัก บี ซี จี